โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เช่นเคย หลังจากที่หายไปประมาณ สองสาม วันนั่นเองนะครับ วันนี้ของที่ ให้คำสัญญาก็มาถึงแล้วนะครับผมก็คือ นมเหยี่ยวนะครับผมฟาลคอนนะครับ นี่เห็นไหมครีมเทียมหอมข้นหวาน <laughs> ทุยไม่ใช่ ฮะ
เหลือเปล่า
นี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ภูถือให้อ่ะ นี่เห็นไหมก็สั่งนมเหยี่ยวไปก็ได้มาแล้วนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ที่เล่นนะ
ใช่หรือเปล่าเนี่ยน้ำข้นน่ะ
<laughs> ก็ นั่นแหละเดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยว่าบางโคลนหน้าที่เราสั่งไปอ่ะ
อ๋อบางคนน่ะ
มันสั่งเอ่อพี่สั่งมาตรงกับสีที่เขาส่งมาให้ไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเปิดพร้อมดูกันเลยอ่ะ ให้ดูพร้อมกันเลย อ่าจากร้านอะไรนะ เจ ที Mo Motorbike นะครับผม นะฮะเขาราคาถูกมากนะอันสองร้อยกว่าบาทนะครับเอ้ยร้อยกว่าบาทแต่ค่าส่งมันมันค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่ ค่าส่งโอ้โห หกสิบบาทเลยนะครับผมแต่ราคาของชิ้นนี้แค่ร้อยเก้าสิบบาท
โอ้
เฮ้ยสีแดงว่ะ
เอาวะ
ตรงว่ะตรงว่ะ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ จะได้ปะวะ แต่รถคันนี้มันเป็นสีแดงออกแก้วนะครับผม นี่ ตรงปะวะ
เอ้ยเหมือนกันเลยวะ
เฮ้ย เอาดีๆเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยพี่ เหมือนจริงเหมือนจริง
เฮ้ยดูเหมือนจะสวยกว่าด้วย มันใช่เนี่ย
เหมือนกันเลยวะ เออสีคนละแบบเออสีสวยกว่าอีกอ่ะ
เฮ้ย อันนี้สวยกว่าอีก
ใช่พี่
เดี๋ยวกูลองดูดิ
<laughs>
เฮ้ยคน
โอ้โห
เชี่ยอันนี้ศูนย์อันนี้ของแท้จากศูนย์เลยอันนี้ของใหม่
เนียนด้วยร้อยบาท
ของที่แบบว่าของเทียมไฟเบอร์เทียม แต่ดูสีดิ ร้อยกว่าบาท
ร้อยบาทอะ
ร้อยร้อยเก้าสิบบาท
งานดีมาก
งานดูดู
โห
ดู ทุกคนดูรอยตำหนิไม่มีเลยครับผม ไม่มีเลย
สุดยอด
อันนี้ไม่ได้อวยนะก็จากร้านเมื่อกี้เลยที่พูดนะครับผมก็ไม่ได้เขาไม่ได้สนับสนุนสปอนเซอร์อะไรซื้อมาด้วยตังค์ตัวเองด้วย นะครับ โอ้แต่สวยมาก เฮ้ยใจแม่งอยากเจาะของของของแท้แล้วเนี่ย
<laughs> คิดเหมือนผมเลย
ไม่อยากเจาะของอันนี้เลย
<laughs> คิดเหมือนกันเลยผ้ม
โอ เฮ้ย แม่งสวยจริง
สวยจริงๆเนี่ย
เออ น้ำหนักก็พอๆกันแต่ตรงนี้ก็ ก็ดูเอานะครับแต่มันก็ใช้ได้ ก็ถือว่าใช้ได้ ในเรื่องเรื่องความแข็งแรงนี่ อันนี้จะหนักกว่านิดนึงนะครับน่าอันนี้น่าจะหนากว่าอันนี้เบากว่านิดนึง นะครับก็โอเคก็ได้มาละนี่ เป็นไงเหมือนกันปิ๊บ
เหมือนเนี่ย
<laughs> โอเคก็วันนี้พี่ก็จะมาเปลี่ยนคลัตช์ด้วยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแผ่นคลัตช์นั่นเองไม่รู้ว่าตรงรุ่นมันหรือเปล่านะครับแต่คือมันเป็นคือเราไม่รู้ไงเราไปถามเจ๊ที่ร้าน <laughs> ที่เขาขายอะไรแต่งเนี่ยเขาพี่ก็เลยเข้าไปถามบอกว่าเจ๊ ซื้อแผ่นคลัตช์ แอล อี ดี ครับละสิบ แอล อี ดี เขาบอกว่า อันเก่าหรืออันใหม่อะ
โอ้โห
<laughs> เราก็ เราก็ไม่เคยเห็นด้วยเราไม่เคยดูไอ้แผ่นคลัตช์ข้างในเลยเราก็บอกว่าเออ อันใหม่แม่งเลย มันก็ แอล อี ดี อะเนาะรุ่นใหม่แล้วเนาะนี่มันก็จะเป็นลายประมาณนี้น่าจะใช่นะเพราะว่าพี่ดูในเน็ตมันก็น่าจะใช่นะครับเวฟร้อยสิบนิวนะครับผม แต่ถ้าเป็นไอตัวเก่าอ่ะมันจะเป็นแผ่นคลัตช์แบบ ร่องแบบทีๆหน่อยอันนี้มันจะเป็นร่องใหญ่นะเนี่ยมันจะเป็นแผ่นออกใหญ่ๆนะครับแต่ถ้ามันเป็นรุ่นเก่ามันจะเป็นไอ เล่มชิ้นเล็กๆเล็กๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็จะแกะฝาคลัตช์นะครับแล้วก็มาตรวจดูไอ้ตรง ไอ้ตรงปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับว่ามันมีเศษอะไรเยอะไหมนะครับขอเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ก่อนนะครับผมโอเคปะ โอเคครับผมก็ ปรากฏว่า โปเชเข้าให้นะครับ ก็คือ แอล อี ดี เนี่ยคันนี้เคยเปลี่ยนคลัตช์มาแล้วก็ อันเนี้ยที่เราไปถามนะครับ แล้วก็เราบอกว่าเอาแบบของใหม่ใช่ไหมแผ่นคลัตช์เวฟรุ่นใหม่ นะครับมันก็จะมาเป็นแบบนี้ <laughs> ลองแกะมาแล้วคนละแบบเลย มันเหมือนกับว่าที่เราไปตอบเจ๊เขาบอกว่าเออที่เจ๊เขาบอกว่าอันเนี้ยแผ่นคลัตช์อันเนี้ย มันเป็นรุ่นเจ๊เขาบอกว่าแผ่นคลัตช์อันเนี้ยเป็นรุ่นเก่าเราก็เลยไม่เอานะครับแกก็เลยให้รุ่นใหม่มานะครับซึ่งเราไม่รู้อะไรเลยนะครับพี่ก็เลยเอาลองดูนะฮะแต่คือรังคลัตช์เนี่ยคือถ้าเป็นของรุ่นเก่ามันจะเป๊ะพอดีเลย แต่ถ้าเอาอันใหม่ใส่เนี่ย มันจะหลวมครับผม มันหลวมเลยเห็นไหม คือมันใส่ไม่ได้ครับผม ก็คือแผ่นคลัตช์อันนี้มันจะมีแค่สามแผ่นนะครับแล้วก็เหล็กแผ่นคลัตช์นี่ก็มีแค่สองแผ่น แต่ไม่เป็นไรเราลองแค่อันนี้เลยเสียแค่อันเดียวพอนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนที่ร้านค้าเขานะครับผม ไม่รู้ว่าตอนนี้จะทันหรือเปล่านะครับ เห็นไหมก็แกะออกมาแล้วนะฮะ เฮ้ย ไม่เป็นไร น่าจะเปลี่ยนได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเปลี่ยนก่อนนะครับผมก็ไปเปลี่ยนมาแล้วนะฮะก็คือสับเปลี่ยนแล้ว <laughs> ก็คือราคามันเท่ากันแกก็เจ๊เขาก็เลยเปลี่ยนให้ฟรีนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็ เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ที่พี่ซื้อแผ่นคลัตช์มาผิดใช่ไหมก็เลยเมื่อกี้เลยถ่ายคลิปเสร็จเมื่อกี้แล้วก็เลยเลยวิ่ง ขับรถรีบเข้าไปหาร้านที่ไปซื้อแผ่นคลัตช์มาก็คืออยู่ในสี่แยกนู่นน่ะประมาณ สองถึงสาม กิโลได้นะครับรีบไปเลยนะครับกลัวว่าร้านเขาจะปิดนะครับ ดีที่เขาปิดช้าหน่อยนะครับก็คือประกอบใส่เสร็จแล้วนะครับขอโทษทีที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับก็รีบนั่งประกอบเลยกลัวว่าจะไม่ได้เทส <laughs> อยากขับมากนะครับตอนนี้เหลือแค่ประกอบฝาคลัตช์นะครับเดี๋ยวต้องล้างก่อนนะครับก็คือที่ซื้อมาผิดก็คืออันเนี้ย มันเป็นตัวของรุ่นใหม่ที่เขาบอกมาแต่ในรถคันเนี้ยมันเป็นของรุ่นเก่า ก็ไม่แน่ใจว่ามันคือรุ่นไหนของรุ่นไหนกันแน่เพราะว่าคันนี้ก็เคยเปลี่ยนคลัตช์มาแล้วนะครับ ตอนบอกเบลกึตอนบอกเบลกึที่ว่าตอนนั้นที่มันทำแคมท่อนะครับพี่ก็ไม่ได้รู้ข้อมูลว่ามันเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เป็นของอะไรยังไงนะครับแต่คือเขาบอกว่าอันเนี้ยแผ่นคลัตช์รุ่นเก่า อันเนี้ยรุ่นใหม่มันสตาร์ทมือ อันนี้สตาร์ทเท้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่คือเราซื้อแบบนี้มาแล้วใส่ไปแล้วนะครับผมสามแผ่น แต่นี้คือเราพี่ฉีกมาแล้วก็มาลองดูมันใส่ไม่ได้ก็เลยเอาแบบเนี้ยไปคืนเขาสามแผ่นแล้วเอาแบบเนี้ยสามแผ่นแบบใหม่เอามาใส่ในรถคันนี้นะครับเขาก็ให้แลกฟรีเลยแลกแบบแลกฟรีเลยเพราะว่าอันนั้นยังไม่ได้แกะนะครับผมรีบไปเลยเมื่อกี้แบบ แล้วก็เลยรีบมาแบบประกอบนะครับที่ไม่ได้ถ่ายคลิปก็คือ คือพี่นั่งดู YouTube ไปด้วย <laughs> นั่งอยู่ถามไอ้แป้งดินั่งดู YouTube ไปด้วยนะครับผมก็คือบอกแล้วว่าข้างในไม่เคยแกะนะครับก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็พยายามแกะ พยายามดูทำความเข้าใจกับมันว่าตัวไหนใส่ก่อนใส่หลังนะครับแล้วก็ไอ้ที่ว่าใส่ยากๆก็คือตอนประกอบสองก้อนเนี้ยเข้าไปพร้อมกันเนี่ยเอออันนั้นยากนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่ตรงไม่ค่อยจะตรงฟันไอ้ตรงไอ้ของรังคลัตช์เนี่ยไอ้ตรงคลัตช์เนี่ย มันไม่ค่อยจะตรงนะก็เลยแบบ อยู่ตรงนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกจน ดันเข้าไปได้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยว ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะแต่ เดี๋ยวขอล้างตัวนี้แล้วก็ประกอบเสร็จแล้วก็ลองไปเทสดูนะครับแต่ เราต้องจบคลิป จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนไว้คลิปหน้าเดี๋ยวพี่มาบอกว่ามันใช้ได้ไหมหรือไม่ได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันจะสองทุ่มแล้วนะครับผมมันจะสองทุ่มแล้วเดี๋ยวตัดคลิปให้ตัดคลิปให้น้องๆดูไม่ทันกันนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ ไม่มีอะไรมากเนาะแค่เปลี่ยนคลัตช์นะครับแล้วก็ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนั่นนะที่ว่ามันจะไม่ทันก็คือยังไม่ได้เจาะเลยนะฮะ เห็นไหม ไอ้ตรงนี้ยังไม่ได้เจาะเลย
สวยจังพี่วิน
ก็สวย นางแป้งยังไม่เห็น <laughs> ไอ้แป้งยังไม่เห็นดูดูของเก่า เป็นไงอันนี้สวยกว่านะเออ นั่นแหละยังไม่ได้เจาะเลยเดี๋ยวก็ต้องเจาะเดี๋ยวต้องวัดต้องเจาะอีกมันนานนะฮะเดี๋ยวจะตัดคลิปให้ทุกคนดูได้ ไม่ทันวันนี้มันจะกลัวมันจะไม่ทันวันนี้นะครับก็มันจะเสร็จประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนู่นน่ะ นะ พี่ลำอยู่ <laughs> ไม่ต้องห่วง ก็มันเป็นประสบการณ์ที่ว่าเราซื้อแผ่นคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่เคยซื้อไง เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะเราแบบ แบบไม่รู้อ่ะว่าเออขันน็อตยังไงยังไงอย่างเงี้ยก็ดูจนแบบเดี๋ยวก็ต้องดูอีกว่าเออต้องใส่น็อตตัวไหนเข้าไปก่อนอะไรอย่างงี้อีกนะครับผมก็นั่นแหละโปรดเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวขอตัวประกอบนี้ก่อนเอาให้เสร็จแล้วก็ไป test ดูแล้วก็พรุ่งนี้มาเฉลยว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้แล้วก็เราก็ไปจับจีกันเลยนะครับผมถ้ามันได้นะโอเคก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวต้องรีบก่อนนะครับเดี๋ยวต้องปาดอีกนะครับผมไปแล้ว